งบประมาณของรัฐที่มันได้นะเพิ่งมาเปลี่ยนเป็น27ไข่เบอร์3ผ่าครึ่งลูกชิ้นอย่างเงี้ยต้องแบ่ง4เคยมาโรงเรียนตี 4มาอบขนมปังเขาต้องอิ่มอาหารกลางวันเป็นอาหารหลักของเขาเลยคุณครูคิดว่าหน้าที่ของคุณครูมันคือการที่ทำให้เด็กมีความสุขและก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้น เขาต้องอิ่มอาหารกลางวันเป็นอาหารหลักของเขาเลยพูดได้เลยว่ากลับบ้านไปเขาก็อาจจะไม่ได้กินแบบนี้ตอนเช้าเขาก็ไม่ได้กินอีกอย่างหนึ่งคือโรงเรียนคุณครูด้วยความที่อยู่บนภูเขามันไม่เหมือนโรงเรียนอื่นที่มีโตเกียวมีอะไรนู่นนี่นั่นมาขายสหกรณ์ก็ไม่มีคือขนมอะไรก็ไม่มีขายสังเกตว่าถ้าในอาหารกลางวันคุณครูก็จะมีแบบขนมบางแทรกขนมบางให้เด็กเขาได้กินสมวัยของเขาว่าเด็กมันยังไงก็อยากกินขนมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะคุณครูก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบจัดเต็มนิดนึง จริงๆแล้วคุณครูเล่น TikTok มานานเลยแหละค่ะคุณครูไม่ได้เริ่มต้นจากอาหารกลางวันคุณครูมีคนรู้จักจากคลิปที่คุณครูสอนเด็กอ่านหนังสือนะคะคือด้วยความที่เป็นนิสัยที่ชอบเก็บความทรงจำเด็กคนเดิมแต่คนละช่วงเวลาเขาก็จะเปลี่ยนไปดังนั้นคุณครูก็ชอบถ่ายคลิปความน่ารักอะไรของเขาไปด้วยความที่คุณครูอยู่ใกล้ชิดกับเด็กทุกๆวันค่ะคุณครูก็จะพูดแล้วก็ถามขออนุญาตผู้ปกครองทุกครั้งผู้ปกครองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่แบบผู้ปกครองที่อยู่ทางไกลคุณครูถ่ายรูปลูกบ่อยๆนะตอนกินน่ะตัวผอมๆนี่ดูมีแก้มแล้วอะไรเงี้ยเด็กจะค่อนข้างที่จะโอเคมากๆแต่ก็จะมีเด็กบางคนที่แบบเขินอายอะไรเงี้ยคุณครูก็ดูพฤติกรรมเขาออกอยู่แล้วค่ะครูก็จะบอกแล้วคุณครูถ่ายได้ไหมหรืออะไรเงี้ยปกติแล้วเขาก็ไม่ได้มีปัญหาละคุณครูไม่ได้คิดว่าเป็นคอนเทนต์นะคะคุณครูอยากให้คนที่บริจาคมาคือให้เขามั่นใจว่าเงินที่เขาให้คุณครูมาเด็กได้รับแล้วนะวันนี้เด็กได้กินอะไรมันก็เลยดังมาอย่างนี้เรื่อยๆบางคนแบบมีท้าทายว่าแบบถ้ามากกว่านี้คุณครูจะทำได้ไหมเมนูนี้จะทำได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มเล่นใหญ่มาเรื่อยๆเริ่มแบบมีนานาชาติมีแบบฝรั่งมีญี่ปุ่นมีอะไรมาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้อาหารกลางวันเด็กเนี่ยคุณครูซื้อวัตถุดิบขึ้นมาแล้วให้แม่ครัวทำพอคุณครูมาบรรจุได้ประมาณเทอมเดียวเองมั้งแม่ครัวคนนั้นก็คือท่านแก่มากแล้วค่ะก็เลยต้องเปลี่ยนระบบจ้างแม่ครัวที่อีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือประมาณ15 กิโลวันนี้มีพะโล้ก็คือยกหม้อพะโล้มาแล้วด้วยความที่งบประมาณของรัฐที่มันได้เนาะตอนนี้เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น27คือเด็กก็ได้กินแค่หม้อนั้นแล้วด้วยความที่เด็กคุณครูน่ะเขากินเก่งมากนะตอนเช้าเนี่ยแทบจะไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยแล้วมันก็จะเกิดปัญหากับการที่ว่าคุณครูต้องซื้อไข่หรือซื้ออะไรมา standby กับข้าวหมดก็คือต้องทอดไข่ให้เด็กกินพะโล้อย่างเงี้ยไข่เบอร์3ผ่าครึ่งไก่เป็นปีกไก่แต่เป็นปลายปีกเหมือนลูกชิ้นอย่างเงี้ยต้องแบ่ง4อย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจในงบ27 บาทนักเรียนคุณครูเนี่ย98 คนมันก็จะตกวันละ 2,600 กว่าบาท แต่เราไม่สามารถเอาเงิน 2,600 ไปซื้อวัตถุดิบทั้งหมดได้ เราต้องหักค่าน้ำค่าแก๊สค่าเครื่องปรุงอะไรออกก่อน มันก็จะเหลือประมาณ 1,700 บาทต่อวัน ถ้ามีแฟนคลับสนับสนุนมาคุณครูก็เอาเงินแฟนคลับมาสมทบ แต่ทุกอาทิตย์คุณครูจะออกตังค์เพิ่มอยู่แล้วค่ะ มันมีจุดเริ่มต้นสำคัญอย่างหนึ่งที่คุณครูอยากจะให้เด็กกินดีกว่านี้คือคุณครูบรรจุวันเกิดตัวเองคุณครูก็เลยแบบว่าเหมือนฉลองปีใหม่กับเด็กๆก็เลยซื้อ KFC ขึ้นมา6ถังมีเด็กคนนึงคุณครูครับมีถุงไหมผมอยากจะห่อไก่ชิ้นเดียวหนูกินไม่หมดเลยลูกผมกินหมดครับแต่ว่ามันอร่อยมากๆเลยผมอยากจะเก็บไปให้ที่บ้านกินด้วยอย่างเงี้ยคุณครูก็เลยมีแบบว่าทำกระจุกกระจิกขึ้นมาเป็นการเสริมจากอาหารที่แม่ครัวทำมาพอลองดูแล้วเด็กมีความตื่นเต้นแล้วมีความแบบว่าอยากมาโรงเรียนทีนี้ผอ.ก็เลยเห็นว่าคุณครูก็ทำได้นะอะไรเงี้ยผอ.ก็เลยว่ายอมเหนื่อยเพิ่มไหมให้เด็กได้กินดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนประมาณว่าเหนื่อยขนาดไหนก็ต้องยอมแล้วแหละก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นคือคุณครูซื้อวัตถุดิบและคุณครูก็ทำวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคุณครูจะพักที่บ้านพักครูในโรงเรียนกับครูหลินมีครูน้ำตาลครูปอเนี่ยพักอยู่ในหมู่บ้านตอนเย็นเนี่ยเหมือนเลิกเรียนเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็ไม่ได้กลับบ้านก็คือต้องเข้าครัวเพื่อที่จะแบบเตรียมของต่างๆตอนเช้ามาปรุงก็แค่เดินมาเพราะว่าบ้านครูอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วประมาณ 7:30 นคุณครูท่านอื่นก็จะมาโรงเรียนแล้วเขาก็จะเข้ามาช่วยข้างในห้องครัวจะมีครูเวร 1-2 คนที่จะออกมาดูแลเด็กข้างนอกถ้าสมมติทำเสร็จเร็วอย่างเงี้ยค่ะแบบเมนูไหนง่ายๆก็จะออกมาเข้าแถวกับเด็กตลอดอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเมนูไหนที่คุณครูแบบจัดเต็มนิดนึงเช่นแฮมเบอร์เกอร์ คุณครูก็ต้องมาอบขนมปังเคยมาโรงเรียนตี 4ก็มีทำกับข้าวให้เสร็จก่อน 9 โมงอยู่แล้วแล้วคุณครูก็มาสอนปกติไม่ได้เอาเวลาสอนมาทำกับข้าวแน่นอนคุณครูในโรงเรียนเขาก็ช่วยกันดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเห็นผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นจริงๆเราไม่อยากกลับไปให้เป็นภาพเดิมที่ลูกชิ้นแบ่งสีอะไรประมาณนี้ ถ้าแก้ในระบบมันจะแก้แค่โรงเรียนครูโรงเรียนเดียวไม่ได้แล้วมันก็คงจะใช้เวลาแล้วก็ใช้กระบวนการอะไรหลายๆอย่างมากๆแต่ละบริบทแต่ละพื้นที่มันก็ต่างกันถ้าบอกว่าเกินหน้าที่คุณครูไหมถ้าคุณครูมีหน้าที่แค่สอนคุณครูก็จะคิดว่ามันคือเกินหน้าที่แต่ถ้าคุณครูคิดว่าหน้าที่ของคุณครูมันคือการที่ทำให้เด็กมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนั่นคือคุณครูกำลังทำหน้าที่นั้นอยู่คุณครูเชื่อว่าคุณครูได้อะไรหลายๆอย่างคุณครูได้รู้จักคนที่ใจดีๆแบบเอ็นดูเด็กๆได้รู้ว่าทีมคุณครูสามารถแบบ support ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยบางทีมันแค่ปรับมุมมองมันก็แค่สบายใจมากขึ้นแต่ถามว่ามันเหนื่อยกว่าไหมคุณครูก็ คิดว่าไม่ว่าอาชีพไหนมันก็เหนื่อยเหมือนกันหมดแต่ว่าแค่มันเหนื่อยต่างบริบทต่างหน้าที่ต่างวาระต่างระยะเวลากันแค่นั้นจริงๆแล้วคุณครูมีโอกาสเขียนย้ายแล้วค่ะแต่ว่าคุณครูไม่คิดที่จะเขียนย้ายเลยคุณครูโรงเรียนอื่นหรือว่าโรงเรียนใหญ่ๆเขาก็จะมีแค่หน้าที่สอนบางทีก็สอนแค่วิชาเดียวที่เขาจบมาด้วยซ้ำแต่เราเลือกในการปรับตัวมากกว่าเพราะคุณครูคิดว่าคุณครูยังมีแรงตรงนี้อยู่ยังมีความสุขกับสิ่งที่คุณครูทำได้พอเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีระยะเวลาของมันเลยนะคะแต่ตอนนี้ต้องอยู่ตรงนี้ จนกว่าหมดแรงแหละจนกว่าจะแบบ ถึงระยะเวลาจุดหนึ่งที่ต้องมีคนมาแทนแล้ว เด็กเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้เปลี่ยนทัศนคติความคิดแรกๆของคุณครูเราดันคิดว่าเราเป็นแม่พิมพ์เราสอนอย่างนี้เด็กกดมาปึ๊บบล็อกออกมานี่คือแม่พิมพ์เคยโกรธเด็กว่าทำไมไม่ทำการบ้านอาทิตย์ต่อมาคุณครูก็ให้อีกมันก็เหมือนเดิมแล้วคุณครูก็เลยคิดว่ามันเป็นที่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณครูเลยคุยกับเด็กแบบว่าไม่ว่าจะยังไงคุณครูจะฟังแล้วคุณครูจะไม่โกรธไม่ว่าจะเหตุผลไหนก็แล้วแต่คนนั้นก็บอกว่าอ๋อเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่วันหยุดของผมอะผมไปกรีดยางผมไปทำอันนี้ทุกคนคือเขามีภารกิจและใช้พลังงานของเขาเยอะมากๆคุณครูก็คิดว่ามันเป็นงานที่เกินตัวเด็กด้วยซ้ำครูก็ตกลงกับเขาว่างั้นคุณครูจะไม่ให้วันศุกร์ก็คือมีข้อตกลงใหม่แล้วก็เปลี่ยนทัศนคติอะไรหลายๆอย่างตอนนี้คุณครูไม่ได้คิดว่าคุณครูเป็นแม่พิมพ์คุณครูคิดว่าคุณครูเป็นดินมากกว่าเด็กแต่ละคนอ่ะมันคือต้นไม้ที่ไม่เหมือนกันระยะเวลาการโตก็ไม่เหมือนกันอยากได้น้ำอยากได้แดดอยากได้ดินต่างชนิดกันอย่างเงี้ยดังนั้นเราต้องเข้าใจเด็กมากๆเราเรียนรู้ไปกับเด็กแล้วเด็กก็เรียนรู้ไปกับเรา เราได้โอกาสอะไรหลายอย่างจากอาชีพนี้ตั้งแต่ประถมมัธยมอะไรเงี้ยคุณครูแต่ละท่านหรืออาจารย์แต่ละท่านก็ support มาตลอดพาเราไปแข่งขันนู่นนี่เราทำให้เราแบบเปิดโลกกว้างได้รับทุนจากเป็นเด็กเรียนดีอย่างเงี้ยค่ะช่วงมัธยมมันต้องติวเข้ามหาลัยไปเรียนพิเศษอะคุณครูเขาก็เฮ้ยไม่เป็นไรเรียนฟรีเลยอะไรเงี้ยมันคือโอกาสที่เราได้รับมาเรื่อยๆจากอาชีพนี้อย่างเงี้ยถ้าเด็กสักคนหนึ่งที่เราสอนแล้วได้รับโอกาสแบบเราแล้วทำให้ชีวิตไปข้างหน้าได้มากกว่าที่เขาเป็นก็คงจะดีเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบอาชีพนี้แหละที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยค่ะ